ชิกไม่ได้นะคะ ปรับไม่ได้นะคะ สังฆาทิเศษหรือเปล่าเขาอาจจะเข้าไปนั่งประชุมกัน นี่ก็เลื่อยเปื่อยไปว่าเขาสังฆาทิเศษไม่ ไม่ใช่ไม่สังฆาทิเศษ แสดงว่าต้องเป็นเรื่องไม่จริงไม่ฝากไว้แค่นี้ไม่วินิจฉัยนะคะครูนัทไม่วินิจฉัยนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวก็คงได้มี การเปิดเผยขึ้นมาในสักวันหนึ่งหรอก นะคะแต่ถ้ามัน เป็นเรื่องแต่งขึ้นนะมันเป็นเรื่องเล่าแล้วคุณนัทก็ชอบพูดอะไรมโนน่ะ
ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมกระแสของผู้วิเศษเนี่ยแรงเหลือเกินนะครับต้องบอกว่าบางรายเนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วบางรายก็ยังไม่ออกมาชี้แจงแต่ต้องบอกว่า วันสองวันที่ผ่านมารู้สึกว่ากระแสผู้วิเศษเนี่ย มันเริ่มจะเงียบแต่กลับมาเป็นเรื่องราวของพระสงฆ์อีกครั้งและต้องบอกว่าเรื่องนี้ เขาว่านะคุณผู้ชมแรงข่าวเนี่ยเขาว่า มันหนักหนาสาหัสกว่าเรื่องพระอลงกตอีกคุณผู้ชมแห่งวัดพระบาทน้ำพุโอ้โหก็ต้องบอกว่า ถ้าหนักกว่าเรื่องพระอลงกตเนี่ย มันต้องขนาดไหนคุณผู้ชมซึ่งทีนี้ก็มีหลากหลายเพจที่ต้องบอกว่าเป็นเพจก็มีข่าวเอามาลือบ้างว่าหนีไปแล้วอย่างอาจารย์ตฤณก็มีการบอกว่าลือว่าเอ้ยเก็บข้าวของเนี่ยหนีไปแล้วหรือเปล่าสำหรับพระรูปนี้นอกจากนี้ยังมีเพจดาร์กต่างๆนานาก็มีการเปิดนะคุณผู้ชมว่าพฤติกรรมของพระรายนี้เนี่ยมักจะมีสีกาอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาไม่ว่าจะทำกิจวัตรอะไรก็ตามแต่แม้แต่นั่งสมาธิแม้แต่ฉันอาหารแม้แต่จะเดินจงกรม ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มักจะมีสีกาคนนี้คอยตามติดจนคนสงสัยว่าใช่โยมอุปถากจริงหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครแน่นอนว่าตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชม คนมีชื่อเสียงมากมายไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตฤณไม่ว่าจะเป็นคุณพุทธอภิวรรณก็มีการออกมาเปิดเรื่องราวแต่ยังไม่มีการเอ่ยชื่อไปนะคุณผู้ชมว่า พระรูปนี้เป็นใครแต่ต้องบอกว่าเป็นพระชื่อดังถ้าหากว่ามีการเปิดชื่อเนี่ยแน่นอนว่ารู้จักกันทั้งประเทศทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดสดๆร้อนๆอย่างที่เขาขึ้นพาดหัวเลยว่าล่าสุดทนายกระดูกเหล็กทนายอนันต์ชัยชัยเดชมีการเปิดข้อมูลสุด exclusive คุณผู้ชมไปไล่เรียงกันแบบช้าๆเพราะต้องบอกว่าเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่และเงินจำนวนมากนะฮะใช้คำว่ามาก ได้มีการโอนให้กับสีกาโดยมีสลิปหลักฐานจากทนายกระดูกเหล็กคุณผู้ชม เราไปดูโพสต์นะฮะของทนายกระดูกเหล็กมีการโพสต์บอกว่าเปิดหลักฐาน การโอนเงินของพระวัดดังให้สีกา มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเปิดหลักฐานการโอนเงินพระวัดดังในจังหวัดปทุมธานีอันนี้เป็นข้อมูลยืนยันแล้วนะคุณผู้ชมว่าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีไม่ใช่ที่ภาคเหนือ มีการโอนเงินให้สีกาที่ธนาคารกรุงไทยนะฮะจำนวน4ครั้ง ครั้งที่1จำนวน6ล้านบาท ครั้งที่2จำนวน2ล้าน7แสนบาท ครั้งที่3 2ล้านบาทครั้งที่4 1ล้าน5แสนบาท รวมเป็นเงินทั้งหมดฮะ12ล้าน2แสนบาท ซึ่งทนายกระดูกเหล็กบอกแบบนี้ว่าขออภัยที่ต้องปิดชื่อผู้ฝากเจ้าของบัญชีเลขบัญชีเบอร์โทรศัพท์หลักฐานยังมีอีกเยอะทีนี้คุณผู้ชมเราไปไล่เรียงดูตัวสลิป ทีละอันกันก่อนนะฮะต้องบอกว่าทนายกระดูกเหล็กก็มีการเปิดชัดเจนเลยนะฮะเนี่ยว่า มีการโอนเนี่ย จริงๆ ของจริงเลยฮะ อันนี้เป็น6ล้านนะคุณผู้ชมไล่ทีละภาพ เป็น6ล้านไล่ไปของกรุงไทยนะฮะ ต่อไปมีชื่อบัญชีฮะ มีชื่อบัญชีพยายามจะแกะเข้าไปนะคุณผู้ชมมีเลขบัญชี และชื่อบัญชี มีคำว่านางฮะ มีคำว่านางอันนี้2,700,000 บาท ต่อไปฮะ2ล้าน อีกอันหนึ่ง1 ล้าน 5โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเพราะ การโอนเงินเยอะมากครับ โอนจากบัญชีวัด โอนจากบัญชีวัด ไปให้สีกา โอ้โหจำนวน2ล้าน12ล้าน ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆอันนี้เป็นหลักฐานที่ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยท่านออกมาเปิดทีนี้คุณผู้ชมไปอีกคนหนึ่ง คนนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดกันในอดีตเมื่อ10ปีก่อน คนคนนี้หรือว่าอาจารย์คนนี้อาจารย์ ณัฐเนี่ยคุณผู้ชมณัฐนันท์สุดประเสริฐเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าหากว่าจะมีความเชื่อมโยงถึงพระรูปนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคือมีประเด็นกันมาร่วม10ปีแล้วก็ว่าได้ ล่าสุด ดร.ณัฐเนี่ยออกมาเล่านิทานแบบนี้นะคุณผู้ชมเน้นย้ำว่าเล่านิทานนะฮะไม่ได้ไปกล่าวหาต้องบอกว่ายืนยันว่าท่านเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ดร.ณัฐบอกแบบนี้นะฮะว่าพฤติกรรมของพระรูปนี้ ไม่ใช่สังฆาธิการด้วยนะกับสิ่งที่ท่านทำเป็นนิทานนะย้ำอีกทีเป็นนิทาน คือเหมือนท่านเนี่ยอยู่ในห้อง ส่วนตัว และสีกาคนเนี้ยก็เหมือนเข้าไปในห้อง คือต้องบอกก่อนว่าเขาจะไปพูดคุยหรือว่า ไม่รู้จะทำอะไรกันหรือว่าไปเอาของไป รับของอะไรหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมในมุมมองกับสิ่งที่นิทานเรื่องนี้เนี่ยที่ดร.ณัฐได้มีการเล่าเราลองไปฟังดูนะฮะ
อะไร ไม่มีใครเห็น กล้องวงจรปิดเห็นแต่เพียงว่าสีกาเข้าไปในห้อง อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องจริงของใครนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะไม่มี ไม่ใช่เรื่องจริง สีกาเข้าไปในห้อง กล้องวงจรปิดเห็นเพียงแค่สีกาเข้าไปในห้องและเช้าออกมา อันนี้เอาปาราชิกไม่ได้นะคะ ปรับไม่ได้นะคะ สังฆาทิเศษหรือเปล่าเขาอาจจะเข้าไปนั่งประชุมกัน นี่ก็เลื่อยเปื่อยไปว่าเขาสังฆาทิเศษไม่ใช่ไม่สังฆาทิเศษ แสดงว่าต้องเป็นเรื่องไม่จริงไม่จริงบอกว่าไม่จริงยังจะมาให้มันเป็นเรื่องจริงอีกเธอนี่ ตาฮันโซนี่เธออย่านะอย่ามาหาเรื่องให้ฉัน ไม่จริงไม่จริง กล้องจับได้ก็ต้องเรื่องจริงสิครับไม่จริงเป็นเรื่องแต่งขึ้น เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเข้าใจไหมพูดอยู่นี่ว่าเป็นเรื่องแต่งก็ยังจะเอามาให้เป็นเรื่องจริงอีกเอ๊ะ FC เรานี่ยังไงกันนะ <laughs> ฝากไว้แค่นี้ไม่วินิจฉัยนะคะครูนัทไม่วินิจฉัยนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวก็คงได้มี การเปิดเผยขึ้นมาในสักวันหนึ่งหรอก นะคะแต่ถ้ามัน เป็นเรื่องแต่งขึ้นนะมันเป็นเรื่องเล่าแล้วครูนัทก็ชอบพูดอะไรมโนน่ะ ครูนัทนี่มโน นะคะ อย่าไปเอาอะไรจริงจังกับการมโนของครูนัท นะเอาละ จบนะคะฝากบิ๊กเต่านะคะฝากบิ๊กเต่าฝากคุณพุทธ ฝากพี่หนุ่มกรรชัยฝากทุกๆคนเลยฝากอาจารย์ตินฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ คลิป หมี คลิปล้วงหมีชีเปิ้ลนะคะชื่อว่าคลิปล้วงหมีชีเปิ้ลนะคะ ลองดูซิว่าพระรูปเนี้ย ตอนเนี้ยยังอยู่ในพระเหลืองหรือเปล่า แล้วใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างเอามาสอบให้หมดค่ะ แล้วครูนัท สามารถที่จะหาตัวคนที่เกี่ยวข้องให้ได้ด้วยค่ะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่าครูนัทและพวก ในสมัย10 ปีก่อน ฮะ ทนายเปียกโพสต์สลิปโอนเงินแล้วค่ะเอ้า ไหนบอกเย็นๆบ้าเฮียนี่
นี่ฮะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ดร.ณัฐได้มีการ เล่านะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวที่มัน เกิดขึ้นและแน่นอนว่าหลักฐานของทนายอนันต์ชัยทนายกระดูกเหล็กเนี่ย เรียกว่าเข้มข้นมากทีนี้อยากให้ไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับบุคคลสำคัญที่มีการออกมาโพสต์ในเรื่องราวของพระรูปดังกล่าวเพราะต้องบอกว่าท่านลูกศิษย์เยอะและคนก็เคารพนับถือเยอะอย่างคุณแพรรี่ก็มีการโพสต์เหมือนกันคุณผู้ชมว่า ใกล้จะต้องได้พูดคำว่าเสียดายอีกแล้วเหรอคะ ทำไมคนพูดถึงกันหนาหูจังเลย ดิฉันเนี่ยก็ออกเนี่ยอุตส่าห์ออกตัวชื่นชม ในวัดปฏิบัติก่อนหน้านี้ แม้จะมีเห็นต่างบ้างในคำสอน ก็ขอไม่เป็นเนี่ยแบบที่เขาพูดถึงแล้วกันนะคะ อันนี้คือมุมมองของคุณแพรรี่แน่นอนว่าก่อนหน้านี้คุณพุทธอภิวรรณก็มีการเปิดเรื่องดังกล่าวบอกว่า คนเนี้ยพระรูปนี้เนี่ย มีลูกศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะฮะ ถูกสอบเนี่ยพฤติกรรมโยงผู้หญิงเงินบริจาคมโหฬารและคลิปลับนะคุณผู้ชม ส่วนอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าเพื่อความเป็นธรรมนะฮะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับ ส่วนดร.ตินมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คือมีการเนี่ยไปคอมเมนต์ที่โพสต์ก่อนหน้านี้ของคุณแพรรี่บอกว่ารอคุณแพรรี่เปิดครับอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่า ก็ต้องติดตามกันต่อคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วเนี่ยพระรูปนี้ ดังระดับไหน และหลักฐานการโอนเงินที่มูลนิธิกองทัพธรรมได้มีการเปิดเนี่ย จะมีการชี้แจงเกิดขึ้นหรือไม่เพราะตอนนี้มีกระแสข่าวหรือว่าท่านเนี่ยหรือพระรูปนี้หนีไปแล้วและตอนนี้ก็อยากจะตั้งคำถามว่าท่านยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่หรือไม่ เรื่องนี้ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของพระที่จะกลับมาอยู่ในหน้าสื่อแทนเรื่องของผู้วิเศษต้องรอติดตามกันครับ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ